ข้าวโพดให้งัว
เออ นี่ครับเขาก็มีข้าวโพดที่เขาเก็บเกี่ยวฝักมันแล้ว แล้วก็เอามาสีให้งัวนะครับผม สมาชิกใหม่กับวันไหนมา อีกจักมือสองมือนะครับ งัวกระโดนหน่อยจังสิเข้ามานะครับผม ครับเราก็จะเอาบัว เข้าคอกนะครับเออเอามาปล่อยด้านนอกนะ ดูแปลงหญ้าแปลงบัวลาวนะครับพอก็ปล่อยด้านนอกเลย สวัสดีครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับผมวันนี้ก็ บ่มีหยังหลายครับผมกลับมาอัปเดตงัวเฮาเก่านะครับ งัวที่เอาจ้าเขามากันยังบ่เข้ามานะครับผมเอินมีปัญหานิดหน่อยครับ อาทิตย์ หน้านะครับจะมาประมาณ จันทร์อังคารพุธเนี่ยนะประมาณสามมื้ออาจจะเอาเข้ามานะครับ เดี๋ยว จะมาอัปเดต งัวที่จะเข้ามาใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับคลิปนี้มันกับ ผมมีอย่างไรครับมาอัปเดตงัวพวกที่เหลือที่เก่าเหมือนเดิมนะครับผมไป นี่ครับผมมันก็เหลืออยู่นี่ละ ขุนแพะนี่ละยืนประกาศตั้งรักนี่ละ เอาไปปล่อยก็เขามาขอกไว้ครับ สุมไฟ ไล่ยุงตามวิถี ชนบทเหมือนเดิมนะครับ
นั่นนั่นไปนั่น
เออไปร้อยกินกระโพดแล้วคุณ <laughs> มันแสบเด้ มามามากินในคอก โอ้สนนองอยู่หรอ
ดูดู กิน กิน
เข้าคอกเข้าคอกเร็วๆ
กิน
สาวใหญ่ให้น้องแพะ
ไม่ง่าย
ไปส้นหนองเลย มันแรงส้นหนอง <laughs> เออ แม่มัน อือ ตัวใหญ่ ทางดังที่หนองนี่ยัง หนองแลนติดๆลงไปลงมาอยู่นั่น นี่นะครับผมขอเข้ากับเป็นนุ่งเวิร์งเลยนะครับเพราะว่าสมาชิกใหม่กันยังบอลเขามาเลย อีกมือสองมือพอละ ตอนนี้ก็ เป็นนุ่งเวิร์งเป็นโล่งๆนู่นนะคอเข้านะครับ ประมาณวันสองวันก็จะมีเข้ามาใหม่อยู่นะครับผม ห้าตัวนะครับเดี๋ยวจะมาไปเบิ้ง ตัดสนใจก็เดี๋ยวให้คุณให้จะให้มันอ้วนสักพักจังว่ากันตัวนั้น <laughs> นะครับก็กินกระโพด สับนะครับวันนี้ เหลือแค่นี้แหละพอได้เบิ้ง โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มีแค่นี้แหละครับ มาอัปเดต คอกซื่อครับ เอิญ วัวก็ยังไม่ได้เข้ามานะครับอีกประมาณวันหนึ่งสองวันนี่แหละครับผม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดติดตามไปนะครับกดกระดิ่งไว้นะครับเดี๋ยวจะมานำเสนอเรื่องวัวนี่ครับเดี๋ยวจะเปิดราคาให้นะครับ ทั้งวัวและควายนะครับก็มีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับผม